สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ Gunpla Builder by A นะครับ วันนี้ผมก็จะเอากันพลาสวยๆนะครับ มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้กันพลาที่ผมจะมารีวิวให้ดูก็คือ เจ้าตัวนี้เลย Freedom Gundam เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นกันพลาที่ผมคิดว่าคงมีหลายคนที่รอคอยที่จะชม รีวิวของมันอยู่นะครับ ทาง Bandai เขาก็ เพิ่มรายละเอียดเพิ่ม ลูกเล่นอะไรมันเพิ่มเติมเข้าไปเยอะนะครับ ก็ จะเรียกว่าไง ร้านร้าน Gunpla Builder by พี่เอ Aruntiwa ก็คือยอดจอง ล้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนนะครับ กันพลาร้านผมถ้าใครสนใจก็ inbox มาได้เลยนะครับ ยังมีอยู่ตลอดนะครับอ่ะโอเคก็ไม่ต้องโม้กันแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าพอต่อมาแล้วมันจะเท่สมใจความเป็น Freedom Gundam มากขนาดไหนนะครับ กับเจ้าตัวนี้อ่ะไปดูกันได้เลย และนี่ก็คือแผงทั้งหมดของเจ้า Freedom Gundam Master Grade นะครับ สเกล หนึ่งต่อหนึ่งร้อย เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ แผง Runner ทั้งหมดมีด้วยกัน เอ่อ สิบแปด แผงนะครับสำหรับ Master Grade ตัวนี้ก็ถือว่าเอ่อเยอะพอสมควร คือที่สำคัญคือมันมันแผงใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ไม่แปลกว่าทำไมมันถึงหนักนะครับ ก็คือมีขนาดนี้เลยสีสันก็ตามที่เห็นก็คือหลากสีมากเอ่อแล้วก็เจ้าตัวนี้มันจะมีแถม Mini Action Base มาให้ด้วย ก็ถือว่า ก็ประหยัดเงินไม่ต้องไปซื้อตัว Action Base ราคา สองร้อย บาทมาใช้นะครับ ก็คือมันจะแถมมาให้เลย เพราะว่าตัว Freedom Gundam เนี่ย pose ที่เท่ๆของมันก็คือ คือมันต้องบินใช่ป่ะล่ะ มันมีปีกนะครับ ก็เลยต้องมีตัวนี้อยู่ด้วย สติกเกอร์เนี่ยมันก็จะแถมมาให้ด้วยกัน สาม แบบนะครับ อ่า ก็อย่างนี้เลย หนึ่งก็คือจะเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ ก็เป็นชิ้นเล็กๆ แผ่นเล็กๆนะครับ แต่ว่าจะมีสติกเกอร์อยู่ก็ก็ สี่ชิ้นด้วยกัน สี่ห้า ชิ้นนะครับ ก็คือจะติดพวก ตาแล้วก็ลำแสงของปืนนะครับ อีกอันนึงก็คือจะเป็นสติกเกอร์สำหรับขูดนะครับ ก็จะเป็นพวก label ก็คือเครื่องหมายของพวก กันดั้มนะครับ ที่อยู่บนตัวของ Freedom Gundam นะครับ ก็แถมมาให้ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะ สุดท้ายก็คือสติกเกอร์ใสนะครับ ก็จะเป็นพวกลวดลายของ Freedom Gundam นะครับ ก็เยอะพอสมควรแต่ว่า คือคิดว่าติดเข้าไปแล้วจะทำให้ตัวกันพลามันน่าจะดูสวยขึ้นเยอะนะครับ อันนี้เป็นส่วนของชุดเกราะของอ่าต้นขาของ Freedom นะครับ ที่มันจะติดเข้าไปตรงนี้ ที่ผมจะให้ดูก็คือจะบอกว่า <laughs> ดูเดขนาดข้างใน เอ่อเกราะเนี่ย มันยังทำเป็นลวดลายมาให้เลยนะครับ ก็ทั้งทั้งที่เอาเข้าจริงๆ คือปิดเข้าไปตรงเนี้ย ติดปุ๊บไปก็ไม่เห็นละนะ แต่ว่ามันก็ยังอุตส่าห์ เออพยายามอะเนาะเออ ก็เป็นอันต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Freedom Gundam เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ก็อย่างที่เห็นกันเลย รายละเอียด ความซับซ้อน ความสวยงาม อลังการ สุดยอดมากนะครับ อันนี้คือไม่ได้อวย คือจากที่นั่งต่อมา สอง วันเนี่ย คือรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ อันนี้ผมต่อไปแล้วก็ใช้ กันดั้ม marker ตัวนี้นะครับ ในการตัดเส้นไปด้วยนะครับ ก็จะเห็นพวกลายเส้นบนตัวกันพลาที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาในเวอร์ชันนี้ อ่ะ มาดูภาพตอนยืนเฉยๆ ตอนต่อเสร็จเลยนะ บอกได้เลยว่าติด backpack อยู่ข้างหลังเนี่ย ยืนได้นะ ไม่กากนะครับ backpack คือถ้า จัดฟอร์มประมาณนี้คือให้ปีกมันกางออกมาด้านหน้าอย่างเงี้ย คือยืนได้นะครับแต่ถ้าพับปีกไปข้างหลังเนี่ยมันก็จะ ล้มนะครับ ดังนั้นถ้าจะอยากให้มันยืนได้เนี่ยต้องจัดให้อยู่ประมาณในฟอร์มนี้นะครับคือข้อต่อมันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงเหนียวแล้วก็หนึบนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมเพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆก็ได้นะครับคือถ้า ต่อเสร็จแล้วไปขยับมันบ่อยๆนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะหลวมขึ้นนะครับแล้วมันก็จะอาจจะรองรับน้ำหนักไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็ระวังในเรื่องนี้หน่อยละกันรายละเอียดนะครับบนตัวกันพลาโดยเฉพาะพวกเส้นสายอะไรพวกนี้มันเพิ่มมาแบบเยอะมากนะครับอย่างช่วงข้างหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับไอ้เจ้ารุ่นแรกเนี่ย ต่างกันพอสมควรนะครับสัดส่วนก็ถูกปรับให้ดูแบบว่าเพรียวยิ่งขึ้นนะครับไม่แบบว่าป้อมป้อมตันๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับดูช่วงขานะครับช่วงขาอย่างตรงเนี้ยมีการเพิ่มลายเส้นเข้ามาให้ดูสวยขึ้นต่างจากรุ่นแรกเลยนะครับอันนี้ชัดเจน นะครับอย่างช่วงข้างหน้าเนี้ย ถ้าเป็น ตัวแรกเนี่ยจะเห็นว่าเส้นตรงช่วงขาช่วงอะไรพวกนี้มันจะไม่มีเลยมันจะขาวๆนะครับเรียบๆนะครับจะเห็นว่าตัวเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ของ Freedom Gundam เนี่ยโดนปรับมาให้ ช่วงลำตัวนะครับแล้วก็สัดส่วนโดยรวมเนี่ยดูเพรียวนะครับดูเท่มากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ สำหรับเรื่องมือเนี่ยมือเจ้า Freedom Gundam สองจุดศูนย์ เนี่ยมันไม่ได้ให้มาเป็นแบบมือเป็นที่เป็นมือชิ้นเดียวนะครับแล้วก็พับข้ออะไรพวกนี้ได้แต่ว่ามันจะเป็นแบบมือขึ้นรูปมาให้เลยนะครับที่ตัวเนี้ยผมจะติดเป็นมือแบบกำหมัดอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็จะมี มือให้อีกห้าอันนะครับ ก็คือ อันนึงเนี่ยเราสามารถล็อกเข้าไปที่ปืนอันนี้เป็นปืน เป็นท่ายิง ลั่นไกนะครับหนึ่งนะครับแล้วก็ให้มาอีกสองคู่ นะครับก็เป็นมือแบนะครับกับมืออีกอันนึงเป็นมือที่เป็นช่องนะครับเอาไว้ล็อกกับตัวสนับ ของมันตรงขาวๆเนี่ยไอ้ขาวๆนี่มันให้มาแค่ชิ้นสองชิ้นนะเออก็คือถ้าจะเปลี่ยนมือก็คือต้องต้องถอดไอ้เกราะตรงมือเนี้ยออกมาเปลี่ยนอัน นะครับก็เอาไว้เสียบ saber นะครับก็ ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นโล่นะครับโล่ของมัน นะครับก็ สวยงามดีนะครับก็มี detail เยอะอันเนี้ยข้างหลังผมก็ตัดเส้นไปละ อันนี้จะเป็น Action Base ที่มันแถมมาให้เพราะว่าบางคนอาจจะอยากจัดท่าให้มันเหมือนเอ่อใน หน้ากล่องนะคือให้มันท่ายืนเท่ๆนะครับก็ต้องใช้เจ้าตัวนี้ ถ้าไม่รวมปีกก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเซนนะครับผมตีไปสิบเก้าเซนแล้วกันเป็นกันพลาที่มีความสูงประมาณสิบเก้าเซนอันนี้จะเป็นฟอร์มตอนอ ใช้อาวุธ railgun นะครับก็คือจะเป็นในสองตัวข้างหน้านี้ที่ติดอยู่ที่ตรงข้างๆเอวนะครับแล้วก็ตรงส่วนปีกเนี่ยก็สามารถ พับเดิมจะซ่อนอยู่ข้างในปีกใช่ไหมครับก็สามารถพับออกมาข้างหน้าได้นะครับแต่ว่าต้องติดกับเจ้า Action Base ที่มันแถมมาให้นะคือตัว Action Base เนี่ยมันจะมีตัว ตัวล็อกเนี่ยเห็นไหมให้อย่างนี้เลย ซึ่งตอนแรกผมก็งงแล้วมันติดยังไงเออนั่งงมตั้งนานจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ คือแบบแค่สอดเข้าไปข้างในมันจะมีตัวล็อกอยู่นะแค่นี้ แล้วก็วางจบละไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรทั้งนั้น จุดจุดหนึ่งที่ผมโคตรรำคาญมันเลยก็คือมือ นะครับ มือของมันเนี่ย ประเด็นก็คือเวลาจะเปลี่ยนมือทีนึงอ่ะต้องแงะไอ้เจ้า ตัวเกราะตรงมือนี้ออกมา ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ประเด็นคือมันแงะออกมายากมากนะครับ มันเลยทำให้เวลาถ้าเราจะเปลี่ยนมือเปลี่ยนท่าถืออาวุธทีเนี่ยต้องมานั่งแงะมือกัน ซึ่งแบบว่าโอ้โหก็เสียวต่อการเล็บหักมากนะครับ หรือว่า ต่อให้เอามีดเอาอะไรมาแงะ ผมว่ามันก็แงะยากอยู่ดี คือก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแค่ไอ้เกราะขาวๆที่มือทำไมมึงไม่แถมมาให้สักหน่อยวะ มัน <laughs> จะได้ครบๆไปซะจะได้แบบ คือมันมีอันเดียวไง เวลาจะใช้มือแบบอื่นก็ต้องแงะออกมาเปลี่ยนแงะออกมาเปลี่ยนแงะ ผมว่า เนี่ยคือข้อเสียมันที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ และนี่ก็คือฟอร์มโดยรวมของ Freedom Gundam เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ คือสำหรับผมมันไม่ใช่แค่โอเค มันไม่ใช่แค่ดี แต่มันคือโคตรสวยเลยนะครับ ถ้า ถามว่าผมจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็บอกได้เลยว่า คะแนนข้อต่อนะครับ จุดขยับแล้วก็ความแข็งแรงในการยืนเนี่ย ผมให้เต็มสิบเลยนะครับ เพราะว่าข้อต่อมีความยืดหยุ่นนะครับ ขาเนี่ยขยับได้หลายระดับเลยนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ขยับให้ดูแค่นั้นก็คือ แต่ว่าจากการที่จับมันยืนเนี่ย แล้วมันสามารถแบก backpack ในระดับที่หนักๆขนาดที่เราเห็นได้เนี่ย ผมว่ามันแสดงว่าตรงข้อต่อมันต้องทำมาดีมากอยู่แล้วนะครับ ความสวยงามก็ให้ไปสิบนะครับ โอ้โห ระดับนี้แล้วตัดเส้นมานี่อย่างเนี้ยบอะนะครับ เท่มากสวยนะครับ ฟอร์มรวมนะครับ คือประทับใจ ความคุ้มค่าก็เอาไปสิบนะครับ ราคาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ได้แบบว่าสูงลิบลิ่วถึงขนาดแบบโอ้โหระดับ สองพัน กว่าบาท แต่ว่าแค่ระดับ พันต้นๆพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห แต่ได้ฟอร์มรวมของกันพลามในระดับนี้มา ผมว่าแม่งโคตรคุ้มค่าแล้วนะครับ ความประทับใจนี่คือจะให้ สิบเอ็ด ก็เกรงใจนะครับ ก็เอาไปแค่ สิบ ก็พอนะครับ เอาเป็นว่าเจ้าตัวเนี้ย เอาไป สิบ เต็มหมดทุกอย่างเลย perfect ชอบนะครับ คือ Freedom Gundam Master Grade ตัวแรกเนี่ย มันออกมานานแล้วนานมากนะครับ แล้วก็คือถ้าเปรียบเทียบกับกับเจ้าตัวเนี้ย มันเหมือนกับตัวนั้นน่ะ มันรุ่นคุณปู่เลยนะครับ ด้านรายละเอียดบนตัวกันพลาเนี่ยถูกปรับมาใหม่เยอะมากนะครับ แล้วก็พวกข้อต่ออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ แล้วก็ ยืดหยุ่น คืออย่างช่วงช่วงขาช่วงต้นขาเนี่ยก็ปรับได้เยอะ คือเหมือนกับรถยนต์น่ะ มันเหมือนแบบ สมมติเอา Honda Toyota อะไรเงี้ยรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่มาปรับนะครับ เราจะเห็นทรงที่มันดูเหลี่ยม ดูมีความคมเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละประมาณนั้นเลย โคตรประทับใจนะครับ คืออันเนี้ยมันไม่ได้ในฐานะที่แบบว่าเฮ้ย กูขายของแล้วกูจะมาชมให้มันแบบว่าดีอะไรขนาดนั้น คือไม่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 เกี่ยวเลย คือมันดีแบบนั้นจริงๆ Master Grade ตัวนี้ เป็นตัวที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนสะสมจริงๆ คือ คือมันสุดยอดอ่ะ มันสวยมากนะครับสำหรับผมไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดหรือว่าต่างๆ คือภาพรวมมันสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นว่ามีตังก็ซื้อเนาะ คือถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่ามัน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 เจ๋งจริงๆตัวนี้ นี่ขนาดไม่ได้แปะสติกเกอร์ผมยังรู้สึกว่ามันดูดูดีเลยนะ ดูสวยนะครับ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Freedom สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่าง YouTube นี้เลยนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยตรงนี้นะครับ ส่วนคนที่มาใหม่ก็ subscribe ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของผมได้ตลอดเวลาสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปซื้อเจ้าตัวนี้มาเล่นนะ สุดยอด สวัสดีครับ